ไปแล้วจะเอาอะไรเป็นเหยื่อล่อเรา ไปเถอะอดเปรี้ยวไว้กินหวานดีกว่าน่ามา
โธ่เอ้ยไม่กินก็ได้อะฮะ อุดหวิดไปเกือบตายแล้วสิเรา
ใช่แล้วเนี่ยต้องเป็นปราสาทผีนายใหญ่อะไรนั่นแน่ๆเลยอ่ะ
<laughs> มาแล้วเหยื่อมันโอชะของเรา <laughs> และแล้วมันก็เข้ามาติดกับเราจนได้
เรารีบจัดการมันเลยดีกว่าพี่โหดข้าพร้อมแล้ว
หยุดก่อนน้องรักเดี๋ยวเจ้าจะได้ดูของดี
ของดีอะไรเหรอคะท่านโหด
ใจเย็นๆเดี๋ยวก็รู้
พี่ม้าดูสิ นี่มันห้องอะไรกันน่ะ ดูแปลกๆแฮะไม่มีใครอยู่เลยอ่ะเอ๊ะแล้วพี่เต่าอยู่ไหนล่ะเนี่ย พี่ม้าระวังด้วยนะ โอ้แย่แล้วเหมือนมันกำลังจะถล่ม ฮะแสดงว่ามันต้องรู้แล้วว่าพวกเราบุกเข้ามาแน่ๆ ฮะมาจากไหนกันล่ะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ พี่ม้าระวังด้วยนะอย่าประมาทล่ะ ฮะ นี่ไง
ตายกันเลย
ยะ
โอ้ย เด็กมานี่ไม่เป็นไร สบาย
ฮะพวกมันไม่เป็นอะไรเลยพี่ม้า พวกมันต้องเป็นผีดิบแน่ๆเลยอ่ะ ไม่ได้การแล้ว โอ้ไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์พิชิตมารจงสำแดงฤทธิ์ณบัดนี้ ยะ เป็นไงเห็นฤทธิ์เราหรือยัง โอมชวับ ฮ่า เรารีบตาม หาพี่เต่ากันเถอะพี่ม้า
แพ้มันอีกแล้วลุยเลยพี่โหด
เย็นไว้ก่อนสิน้องเฮียมดูต่อไปอีกดีกว่านะ
ฮะมาไม้ไหนอีกแล้วเนี่ย ดูสิเหมือนที่นี่กำลังจะถล่มเลยอ่ะ ฮะฮะฮะ โอ้คล่องแคล่วว่องไว
นี่แน่นี่แน่ ลบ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  เจ้าสุดสาครกับเจ้าม้ามัวทำอะไรอยู่เนี่ยยังไม่มาช่วยเราอีก ฮะหรือว่าจะหนีออกจากเกาะนี้ไปแล้วเนี่ย ถ้าทิ้งกันแล้วก็จะโกรธ100 ปีอย่ามาดีร้อยชาตินะจำไว้เลย อ่ะมองอะไรมีปัญหาหรือไงฮะเจ้ากัดจะจวกอะไรเนี่ยว้ายไอ้อย่าเข้ามานะออกไปถอยไปให้ไกลๆเจ้าละตัวน่าเกลียดแล้วออกไปออกไปไกลๆช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยเอาเหม็ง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 สาบนี้ไปทีออกไปไกลๆ
เราอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยพี่ม้า แล้วนี่มันห้องอะไรกันน่ะ กองฟางเต็มไปหมดเลยอะแต่ไม่เห็นมีประตูสักบาน เอ๊ะ แล้วเราจะออกไปยังไงกันดีล่ะเนี่ยพี่ม้าฮะ เยอะ โอ๊ยทำไมมันแข็งอย่างนี้ล่ะเนี่ยทำยังไงดีล่ะพี่ม้าฮะ อะพี่ม้าอย่าทำอย่างนั้น แย่แล้วดูสิไฟไหม้หมดเลยอ่ะแล้วจะดับไฟยังไงดีล่ะเนี่ย อันตรายนะพี่ม้าถอยก่อนแล้วพี่ม้า ฮะมีหวังตายที่นี่แน่เลยอ่ะ ทำอะไรลงไปอ่ะพี่ม้าฮะดูสิ เห็นไหมยิ่งทำให้ไฟติดไปกันใหญ่อ่ะ สงสัยต้องใช้คาถานี้ ฮะฮะ โอ้ อะไรกัน ที่นี่ ยา นี่นะ ฮ่าสำเร็จแล้วได้ผลจริงๆด้วยฮะ เฮ้ย เล่นเอาซะเหนื่อยเลย แล้วคราวหลังอะอย่าทำอย่างนี้อีกนะพี่ม้า เอ๊ะแล้วป่านเนี้ยพี่เต่าจะเป็นยังไงบ้างนะ
เอ๊ะช่วยยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยหายไปไหนแล้วนะ เอ๊ะไม่อยู่แล้วใช่ไหมเจ้ากาจัว ว้า ว้า ยังไม่ไปอีกแล้วเนี่ยฉันหน่อย หน่อยคิดว่าฉันกลัวใช่ไหม นี่โมโหแล้วนะนี่แน่เป็นยังไงล่ะเข้าโกไปเลย ปลิวไปเลยฮะรู้จักฉันน้อยไปฉันเต่ามหัศจรรย์ <laughs> เป็นยังไงล่ะ <laughs> โอ้ แมลงสาบผีเหรอเนี่ย อย่าเข้ามานะตะกี้ฉันล้อเล่นนะพี่กระจัวอย่าเข้ามา จบก่อน น่ากลัวชะมัดเลย ทำไมนิ่งไปแล้วเนี่ยสงสัยเรารอดแล้วล่ะสิเนี่ยไปดีกว่าฮึบนี่แน่ ฮึบเป็นอิสระแล้วเรา เก่งจริงๆเลยเอ๊ะก่อนไปเนี่ยขอสักทีให้หายแค้นเถอะ นี่แน่เป็นยังไงล่ะสะใจจริงๆเลยเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับเต่ามหัศจรรย์ สะใจสะใจ จำไว้นะอย่ามาเล่นกับเต่ามหาภัยอย่างฉันไปก่อนแล้วนะ bye bye ลาก่อนเจ้าแมลงสาบกระจัว อะโอ้อะไรเนี่ยฟื้นขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที sudsakorn ช่วยด้วยช่วยเต่ามหัศจรรย์ด้วย
หมูเนี่ยกิน